บ่ฮ้องครับผม หนูบ่ฮ้องเด้อ โอ้ ใส่กลางหัวเด้อครับผม ผมเดี๋ยว นี่ครับ สวัสดีครับผม หลังจากห่างหายไปโดนครับผม พบกับพิเศษบ้านๆ คือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็สิมาหยอดข้าวหนูคือเก่าแล้วครับ ป่าอ้อยที่เคยมายิงหนูครับผม พี่น้องเบิ่งเอาโลด เขาเจ้าตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วครับผม ก็คือว่าเหลือแต่ห้วย เลาะข้างสระนี่ครับผม เลาะข้างสระ อันนี้ครับ อันนี้ป่าหญ้าคามันที่มันหลงเหลือที่เพิ่นตัดออกแล้ว หนูอยู่ในนี่ก็น่าจะมีอยู่ครับผม เพราะว่าฮอยกัดกินหญ้าไหมครับผม ฮอยกัดกินหญ้าครับผม มึงครับผม นี่กองหนึ่งครับผม นี่ ฮอยกัดกินหญ้าอยู่ รู้สึกว่าก็น่าจะมีหนูอยู่ครับผม ก็คือลองเบิ่งว่า ก็บ่รู้ว่าหนูมันสิลงห้วยครับผม คิดว่าสิลงห้วย แล้วมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ก็ฝนก็สิตกครับ มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ครับ หลายๆ พื้นที่อาจสิตกคือกัน ภาคอีสานครับผม นี่ก็หม่องเก่าแล้วครับผม กลางทุ่งนาหม่องเก่าแล้ว หม่องอันนี้หม่องเขาเจ้าตัดอ้อยออกเบิดแล้วครับผม ป่าอ้อยก็ยังหลอมแหลมอยู่ ข้างพุ่นก็ยังมีครับ ป่าอ้อย ข้างพุ่นก็ยังมี ทางนี้ก็ป่าข้าวโพด ทางนี้ก็ป่าอ้อยยังหลงเหลืออยู่ครับผม อันนี้จะเป็นห้วยครับผม ลำห้วย แล้วที่นี่ก็ยาวมานี่ครับ ลำห้วย ยาวลงมานี่ ก็เป็นสระสองหน่วย อันนี้อันหนึ่งสระหนึ่งครับผม อันนี้ก็ไปหยอดแล้ว มันมีหญ้า นี่อยู่ครับผม ทางนี้ก็มี แต่ผมก็จะไปวางไว้ครับผม วางกองข้าวอยู่ กองข้าวทั้งพุ่นแล้วคูสระครับ ลงน้ำ แล้วตัดอ้อยแล้วมันก็สิลงน้ำนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันเป็นคลองไส้ไก่ครับผมนั่น เห็นไหมครับ มันเป็นคลองไส้ไก่มานี่ มานี่ มานี่ มานี่ครับ กับป่าข้าวโพด ป่าอ้อยครับผม ป่าอ้อยก็ยังหลงเหลือหลายอยู่ ก็หนูช่วงนี้ก็บ่กินข้าวครับ มันกินแต่อ้อย ถ้าบ่รู้ก็จั่งใด ก็ต้องมาหยอดเบิ่ง วางข้าวเบิ่ง เอา ครับ ผมวางข้าวก่อน มันสิค่ำครับผม ไป ครับผม นี่ก็ได้เสร็จแล้วครับผม วันนี้หยอด วางข้าว กองข้าวอยู่ข้างห้วยครับผม โอ้ เหม็นขี้หมูครับผม อันนี้คอกหมูเพิ่นอยู่นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้มีป่าผักตบชวาอยู่นี่ มันเหมาะสำหรับใส่เบ็ดครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะเอาเหยื่อแมงจีซอนมาใส่เบ็ดครับผม น้ำนี่ นี่ครับผม กองสุดท้ายครับ ก็ได้อยู่ในนี่ อยู่ข้างห้วยเนี่ยครับผม ฝั่งนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าฝั่งนี้บ่มีคนมาหากินในน้ำ เพราะว่ามันอยู่ใกล้คอกหมู น้ำขี้หมูไหลลงมานี่ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันครับผม ถ้าฝนบ่ตกครับผม โอเคครับ มื้อแลงพ้อกัน ถืกครับพี่น้อง โอ้ เอา ถืกหนังหัวครับผม ถืกหนังหัว ถืกหนังหัว เห็นไหมครับผม โอ้ บ่ฮ้องครับผม หนูบ่ฮ้องเด้อ โอ้ ใส่กลางหัวเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะเบิ่งกัน นี่ครับผม นี่เด้อผม โอ้ ใส่พึ่งกลางหูเด้อครับผม เอา ตัวใหญ่เติบอยู่เลย เอา ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม เห็นครับ ลูกมัน ถืกได้ลูกครับ ได้ลูกหนูตัวนึงครับ มองหันยิงบ่ถืกเลยครับพี่น้อง อันนี้ได้ลูกมัน นี่ครับ ได้ตัวนึงครับผม มองหันเข้าสามตัว กองเข้า เข้าสามตัวครับผม เข้าสามตัวได้ครับผม โอเคครับ เฝ้าเก็บก่อน ครับผม สรุปแล้วก็มื้อนี้ นี่สองตัวครับผม นี่สองตัว นี่ครับ นี่ครับ นี่สองตัว แล้วหนูรุ่นนี้ก็สิมีหลายตัวอยู่ครับผม นี่ ว่า โอ้ มีแต่เลือดครับผม รุ่นนี้ก็สิมีหลายตัวอยู่ ตัวน้อย เอา คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม ช่วงนี้ก็ฤดูการล่าหนูก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าป่าอ้อยมันก็เริ่มสิเบิดแน่แล้วครับผม ป่าอ้อย ก็ฝนก็จะตกลงมาแล้ว ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ ก็หลายๆ ภาค หลายๆ ภาค เพิ่นก็ ฝนก็สิตกคือกันครับผม นี่ละ การหาอยู่หากินช่วงนี้ครับผม ก็บ่แม่นหนูเลี้ยงครับ ผมไปหาเอาเองอยู่ครับผม หาหยอดเข้า หาวางเข้า กองเข้าครับผม กองเข้า เกิดการหาอยู่หากินแล้วครับผม นี่ละ ทางอีสานบ้านเฮา แต่ช่วงนี้ก็มันพอหาได้อยู่ ก็ไปหาครับ อีกจักหน่อยหน้าฝน ฝนแล้วมันก็สิบ่มีผู้ใดหาแล้วครับผม มันหญ้าขึ้นท่วมแล้ว ป่าอ้อยก็เริ่มหมดแล้ว ก็ไปหาแนวใหม่ จับปูจับปลาไปซั่นนะครับผม เอา จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากติดตามผมด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆ ไปครับผม ขอบคุณครับ